มาทดลองตัด สังกะสี ดูครับว่า ครั้งแรกที่จะลอง จะเป็นยังไง มามา มาดูกันครับ สำเร็จไหม จะได้ดู ว่าจังซาน ตัดแล้วก็ย่างเลาะ ดูลูกน้อยมัน หิวแล้วมั้ง หิวหรือยัง ดูครับลูกๆ หิววะล่ะ สำหรับคน เลี้ยงหมู กินไม่หมด เนี่ยไอ้ตัวนี้มันท้องอยู่ ดูล็อกเลือดร้อย ตัวนู้น ลูกคลอดได้หนึ่งอาทิตย์แล้วครับ จับแยกไว้ก่อนให้ตัวเล็กๆกินนมก่อน พ่อพันธุ์ก็มี มีพ่อพันธุ์ด้วย ข้างๆก็จะเป็นวัว โอ้ย นี่แหละครับชีวิต สู้ครับอยู่บ้านนอกคอกนา หาอาชีพเสริม เฮ็ดไปครับเฮ็ดไป นี่ ดูล็อกเลือดลอย ว่าที่ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ นี่ครับ มีทั้งหมดเก้าตัว มีลูกค้าเพิ่นจองไว้แล้ว สี่โตเฮ็ดแม่พันธุ์ ตัวนี้เฮ็ดแม่พันธุ์ให้เพิ่นครับ พอได้ อายุห้าเดือนกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบโลขึ้น เราก็ทับ เขามีพ่อพันธุ์ในคอก มีพ่อพันธุ์ในคอกเราก็ ทับผสมติดแล้วก็ปล่อยให้เพิ่น ผสมติดมั่นใจว่าติดแล้วก็ เอาไปให้ลูกค้า เป็นหมูดูล็อกเลือดร้อย ทำไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ก็มีครับ ครับทักทายครับทักทายครับ เตือนใจครับ ขอบคุณครับที่มารับชม อันนี้ก็ แม่พันธุ์ครับ เลือดลอย โดล็อกเลือดร้อย อันนี้คุณแม่สองสาย คลอด คลอดมาแล้วทั้งหมดสิบหกตัวครับ แยก แยกตัวเล็กให้เพิ่นกินก่อน ตัวใหญ่ก็แยกเอาไว้คอกต่างหากก่อน บ่ซั้นบ่ไหวครับ นมบ่พอ นมมีสิบสี่เต้า แต่ว่าได้สิบหกโต เป็นจั่งใดตัวเล็ก ตัวเล็ก เฮ้ย เป็นจั่งใด หิวบ่ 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 ตัวนี้ก็อิ่มแล้ว นอนหลับสบาย ว่าที่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ทั้งหลาย ลูกค้าเพิ่นเอาไป แม่หนึ่งคลอดเมื่อคืน ได้สิบหกโตว่าซั่นแม่ใหม่ ว้า ตกใจเลย มันคือได้หลายแต่ว่าดอก แม่ใหม่ปกติมันบ่ได้หลายปานนั้น ตัวนี้ก็เอาไว้รีดน้ำเชื้อครับ เข้ากรงรีดน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ เนี่ย พ่อพันธุ์นอนอยู่เนี่ย อันนี้ลาดไว้ เลือดร้อย อากาศร้อน อากาศร้อนมดก็หลายบัดนี้ มดขึ้น มดขึ้นได้ทายา ตัวนี้ก็ดูล็อกเลือดร้อย พ่อพันธุ์ เบิ่งครับ นี่แหละครับ พ่อ คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อของลูกๆสีแดง นี่คือคุณแม่ คุณแม่นี่ก็ทับไม้แล้วเด้อนี่ ทับไม้พร้อมออกเดือนหน้า เดือนหน้าได้เจอกัน เบิ่งท้อง ท้องเริ่มใหญ่ เนี่ย คุณแม่เขา เนี่ยคุณลูกเขา สองเดือนกว่า คุณได้สองเดือนกว่า คันรวมเดือนเกิดนั่นมันก็สี่สามเดือนกว่า สี่สี่เดือนแล้วแหละ แต่เอาลงทุนได้สองเดือนกว่า เหี้ยโตงามๆลูกดก เบิ่ง หลับสบาย กินอิ่ม ข้างหลังก็ ขังน้ำไว้ครับ อากาศมันร้อนสิได้ลงเล่น สบายสบายเลย เป็นยังไง มีลงสีเขาหน่อย <laughs> โอ้ย สีเขาพอได้บดห้ำให้หมูนำ อ้าว ทำอะไรลูก ทำอะไรคะ อ้าว มาแอบ ทำธุระส่วนตัว นี่แหละครับ มอง สถานที่ ทำธุระส่วนตัว ขังน้ำไว้ให้ด้วย สุขาหมู <laughs> นี่ กินน้ำก็กินตรงนี้ มาดูตรงนี้ กินแล้วก็เยี่ยวอยู่นี้ ทำธุระอยู่นี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ม่วนเด้อ พี่น้องขาดเพิ่นบ่ได้ดอก มันต้องมีไปติดขอกไว้ อืม หม้องนี้ก็เป็นท่อน้ำเพิ่น ท่อน้ำ เอาไว้ให้เขาดูดกิน ท่อน้ำอยู่นี่ เสียวมามีหัวดูด หัวดูด ในถังน้ำครับ ถังน้ำกิน เอาน้ำใส่ไว้ให้เต็ม ตรงนี้คอกว่างอยู่ ใส่น้ำให้เต็ม แล้วก็ต่อท่อออกมา ต่อท่อออกมานี่ ให้เพิ่นกิน ข้างนอกก็มีหม่อง เปิดน้ำออก เดี๋ยวพาไป น้ำที่เราขังไว้อยู่พุ่น น้ำที่เราขังไว้เราก็ ก็สิมีท่อ ท่อออกมานี่ นี่ครับเฮ็ดเป็นท่อ มาเปิด เปิดระบายน้ำระบายหยังออกนี่ แล้วก็ข้างหลัง เป็นสวนหญ้า สวนหญ้าให้งัวงามเป็นงาม สบายเลย นี่ก็ปลูกต้นไม้ ต้นบักพร้าว ต้นบักนาว ดกครับงามครับ หญ้าเราก็ตัด ตัดให้งัวก็ปลง ขึ้นเรื่อย ตัดไล่ไปเรื่อยๆ นี่ก็อู่ไว้ถ้านอนวัน สบายสบายครับใช้ชีวิต บ่ได้ คิดหยังหลาย คิดแต่ในหนี้ในสินอย่างเดียว ติดหนี้น้อยก็ บ่มีปัญหา อิ่มแล้วบ่ รุ่น หิวบ่ตัวนั้นหิวบ่ ครับโอเคครับเอา ไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ ว่างๆก่อนครับเดี๋ยวไป กินข้าวเช้าก่อนบัดนี้ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชม เดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อแค่นี้เด้อ มาจบไว้ที่ คุณพ่อลาดไว้ กับคุณพ่อดูล็อก ขอบคุณครับ ครับ